สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Garena ROV แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพิเศษมากเลยนะเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าเฮ้ยพี่ลองทำพวกเนื้อหาคอนเทนต์ที่เป็นจัดอันดับ hero หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดตาม Request กันนะฮะแต่ว่าจะมี definition นิดหนึ่งนะวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์จัดอันดับ hero ที่เก่งที่สุดตามเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่ผมได้ทำไปแล้วเป็นซีรีส์หนึ่งนะครับเป็นซีรีส์เริ่มต้นของจุดกำเนิดทุกอย่างนะฮะซึ่งข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากนะแต่ว่าก่อนที่จะดูคลิปกันนะผมขออธิบายนิดนึงนะว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของผมเท่านั้นซึ่งถ้าใครคิดต่างหรือว่าเห็นที่ไม่เหมือนกันนะสามารถมาแชร์ไอเดียมาพิมพ์คุยกันด้านล่างได้นะฮะซึ่งอันเนี้ยจากคลิปก่อนๆประวัติที่ผมเคยทำก็มีน้องๆหลายคนแบบมาพิมพ์คุยกันจริงจังเลยนะว่าฝั่งวิหารเป็นแบบนี้ฝั่งอบิสเป็นแบบนี้นะผมก็อยากจะแชร์ข้อมูลแบบนั้นสนุกๆแต่ว่าไม่อยากให้มาทะเลาะกันนะแล้วก็ถ้าหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมนะว่าคลิปนี้จะเป็นการอิงเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเป็นหลักไม่ใช่ตัว whole story ของอาร์เซนอลนะฮะไปครับเรามาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 มอทอสนั่นเองนะครับเพราะว่ามอทอสเนี่ยเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรออกคานะแล้วก็ได้เข้าร่วมรบในการต่อต้านการคืนชีพของราชานะที่ผมจัดให้เขาเป็นอันดับที่ 10เนี่ยเพราะว่าในดินแดนอาร์เซนอลแห่งนี้ที่ทะเลาะกันเนี่ยคือเผ่า human ต้องยอมรับว่าเป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดนะมอทอสอยู่อันดับที่ 10 ก็คือสุดจัดประหลัดบอกแล้วนะฮะแม้ว่าเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากวิหารแห่งแสงในการเอายอนเอาอะไรมาช่วยแต่ว่าด้วยความกล้าหาญและเกรียงไกรของกษัตริย์มอทอสนะครับก็สามารถทำให้เขาเนี่ยยันทัพของอาบิสไว้ได้นะแล้วก็ผลงานหลักๆของเขาเลยก็คือการต่อสู้กับกองทัพหนอนปีศาจของมาจ้านั่นเองถึงฮีจะเป็นคนขี้เหวี่ยงเจ้าอารมณ์บ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ผู้เกรียงไกรและกล้าหาญนะฮะสำหรับมอทอสอันดับที่ 9 ดาซี่โอ้โหคนนี้ไม่พูดไม่ได้นะเป็นนักเวทนะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสภาเวทมนต์นะฮะซึ่งเขาเนี่ยเป็นเหมือนอีกตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้วอลคาร์ดสามารถคืนชีพมาได้นะฮะเขาว้าไปเจอร่างของราชาปีศาจใดๆนะฮะแล้วก็ด้วยทักษะการเคลื่อนย้ายมิติของเขาเนี่ยทำให้ไฟอบิสไม่ได้งานง่ายนะที่จะทำให้พิธีคืนชีพของวอลคาร์ดราบรื่นนะฮะเพราะเขาเนี่ยทั้งสอดแนมทั้งไปมากมายเลยแล้วสุดท้ายนะมาเจอวีล่าในตอนสุดท้ายที่เข้าไปในส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำนะก็ได้มีการต่อสู้กันนะฮะนี่แหละก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมจัดดาซี่ให้อยู่ในอันดับที่ 9 ของ hero ที่แข็งแกร่งที่สุดจากเนื้อเรื่องนะฮะต่อมาอันดับที่ 8 ดีแรกนั่นเองนะซึ่งดีแรกเนี่ยเป็นประธานสภาเวทมนต์และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสภาเวทมนต์ด้วยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยอยู่ในฐานะ Supreme Mage ซึ่งจะต้องบอกกันก่อนว่าในวงการ Warlock หรือ Witch Wizard อะไรพวกนี้เนี่ยการเป็นตำแหน่ง Supreme คือเป็นพ่อมดหรือแม่มดที่มี พลังเวทสูงสุดของบรรดาพ่อมดแม่มดทั้งหมดนะซึ่งดีแลกอยู่ในตำแหน่งนั้นเพราะว่าจากเนื้อเรื่องและเนื้อเรื่องเสริมของเขาเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าดีแลกเนี่ยใช้เวทมนต์ของดาซี่ได้ด้วยนะเวทมนต์มิติเนี่ยดีแลกก็ใช้ได้เพราะเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะในการผสมธาตุต่างๆเพื่อเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังเวทนะฮะและอีกเหตุผลที่ผมจัดให้เขาเป็นอันดับที่ 8 และเป็นเผ่า human ที่เก่งที่สุดเพราะว่าจากตอนท้ายๆนะครับที่ดาซี่ต้องไปต่อสู้วีล่าที่ส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำถ้าหากดีแลกมาไม่ทันดาซี่บอกเองเลยว่าเขาอาจจะโดนวีล่าฆ่าก็ได้นะดังนั้นถึงเนื้อเรื่องจะไม่เยอะแต่ผมก็จัดให้พ่อดีแลกของเรานะอยู่ในอันดับ 8 ต่อมานับอันดับที่ 7 มาจ้านั่นเองนะครับซึ่งมาจ้าเนี่ยเป็นอดีตเทพีผู้สูงศักดิ์ของวิหารแห่งแสงและเป็นอดีตผู้นำของวิหารแห่งแสงก่อนที่จะผันตัวเข้ามาสู่ด้านมืดนะครับที่ผมจัดให้เธออยู่ในอันดับที่ 7 เพราะด้วยความสามารถมากมายเนื้อเรื่องของเธออาจจะไม่เยอะมากตอนมาถึงที่อบิสแต่ว่าจากการต่อสู้กับเทวนาสจากการคืนชีพของราชานะบทนั้นโอ้โหก็ดูเด็ดเผ็ดมันมากๆเลยนะครับซึ่งฉากที่ผมประทับใจมากก็คือฉากที่เทวนาสกำลังใช้ศรนั้นนะครับที่เคยปลิดชีพเจ้าแห่งศาสตร์มืดครั้งแรกมาก่อนพุ่งไปที่มาจ้าแต่มาจ้าใช้ Ghost Box ที่ฝึกมาหลบได้โอ้โห คือถ้าหลบไม่ได้เนี่ยตายเหมือนกันนะแต่เธอมี ability ในการหลบมันทำให้ผมก็จัดให้มาจ้าเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 นะฮะ ต่อมาอันดับที่ 6 วีร่านั่นเองนะซึ่งวีร่าเนี่ยเป็นครึ่งเทพที่เคยอ่อนแอมาก่อนนะครับจากเนื้อเรื่องเสริมจากการที่เธอถูกวิหารเนี่ยตีหน้าว่าเป็นคนนอกรีตต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากนะโดนแกล้งต่างๆนานาแต่โชคดีที่เธอเนี่ยเป็นคนที่มีความฉลาดนะและเมื่อวอร์คาร์ดนับได้รวมกลุ่มแปรพักนะแล้วก็เข้าไปอยู่อบิสวีล่าก็ไม่รอช้าที่จะเข้าร่วมนะครับแต่เธอก็มีอุปสรรคอีกจากการถ่ายแปลงเลือดเป็นอบิสครั้งแรกเนี่ยเกือบไม่รอดแต่โชคดีที่เธอเนี่ยได้บัมพบุรุษแห่งความมืดคนแรกที่ชื่อแมนยาร่านะมอบพลังให้ซึ่งนั่นเป็นแค่เหตุผลเดียวที่ทำให้วีร่าอยู่อันดับที่6นะเพราะว่าเธอเนี่ยอยู่ภายใต้ความเกรียงไกรทุกอย่างของอบิสและในช่วงที่วอร์คัสตายไปช่วงนั้นมาหลอกเขาเอาแต่ฝึกการรบนะครับซึ่งการบริหารทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่วีร่าคนนี้นะครับและด้วยความที่มีวาทศิลป์ของเธอเนี่ยทำให้วีร่าเนี่ยมีลูกน้องในอานัตเยอะที่สุดนะครับกองทัพฟอลเลนเธอเนี่ยลูกกระจอกเต็มไปหมดเลยนะครับและถึงแม้ว่ามาจ้าจะเป็นคนที่คิดแผนการคืนชีพขึ้นมาแต่คนที่ทำให้เป็นจริงได้ก็คือวีร่าคนนี้นะฮะผมคิดว่าถ้าอบิสไม่มีวีร่าเนี่ยไม่เกรียงไกรมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะและตอนที่เธอสู้กับดาซี่ก็เห็นฝีมือกันชัดเจนนะระหว่างครึ่งเทพที่เปลี่ยนเลือดเป็นอบิสและ human อย่างดาซี่ดาซี่สู้ไม่ได้นะครับถ้าดีแลกไม่มาช่วยเนี่ยมีความชิบหายเกิดขึ้นนะครับไปต่อไปนะครับอันดับที่ 5 ทูเลนทำไมผมถึงให้เขาเป็นอันดับที่ 5 รู้ไหมฮะเพราะว่าทูเรนเนี่ยอยู่ในเวด้าก็เป็นคนที่แบบเก่งสุดๆเลยนะเพราะว่าทูเรนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกของเทพสายฟ้าและเทพแห่งลมนะมารวมกันเขาไม่ใช่ลูกครึ่งเทพเขาเหมือนเป็นเทพจริงๆเลยแต่เป็นลูกผสมนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของเขาเนี่ยทูเลนก็เก่งจนอเลสเตอร์เนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากสอนเพราะว่าถ้าสอนสักวันหนึ่งมันเก่งกว่าแน่นอนและเป็นอย่างนั้นจริงๆนะซึ่งในเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยผมตกใจมากเพราะว่าแค่ทูเลนเล่นๆอเลสเตอร์เกือบตายนะฮะโอ้โห และเหตุผลที่เขามายืนในอันดับที่ 5 เพราะว่าจากเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเป็นตัวที่เก่งที่สุดที่เวด้าเนี่ยส่งมาสู้กับฝ่ายอบิสนะฮะแล้วเขาเนี่ยต่อสู้กับมาหลอกได้อย่างแบบถึงพริกถึงขิงมากๆคือทุกคนกลัวคิดดูนะสำหรับเทพสายฟ้าคนนี้นะครับเนื้อเรื่องอาจจะไม่มากแต่ potential เยอะจุดจัดอันดับที่ 4 มาล็อกเขาคืออดีตผู้นำแห่งอบิสตอนที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดไม่อยู่นะครับซึ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยมีความเกรียงไกรมากมายแน่นอนนะด้วยพละกำลังที่แข็งแกร่งความอึดและเป็นสายเลือดปีศาจแท้นะซึ่งมาล็อกเนี่ยอดีตเคยเป็นครึ่งเทพที่เรียนอยู่ที่วิหารแห่งแสงนะครับเหมือนกันแต่ว่าจากที่วีร่าเคยบอกนะเขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งจนผิดปกติขี้โมโหฉุนเฉียวแต่ภายในใจเนี่ยก็คือเป็นคนที่ใสซื่อนะอันนี้วีร่าได้ให้ข้อมูลมานะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของมาล็อกเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่ามาล็อกจริงๆแล้วความแข็งแกร่งเนี่ยเยอะกว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดวอลคาร์ดอีกนะฮะคือได้รับการเปลี่ยนแปลงเลือดไม่รู้กี่ครั้งแต่มาล็อกก็ยัง strong ยืนไหวอยู่และจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาถึงแม้ว่ามาล็อกจะออกแค่ฉากสั้นๆแต่เป็นฉากที่สำคัญมากเพราะเขาจะต้องต่อสู้กับเทพสายฟ้าอย่างทูเลนซึ่งภารกิจของเขานะไม่ใช่การต่อสู้จนชนะแต่เขาจะต้องยันทูเลนไว้ไม่ให้ไปยุ่งกับพิธีคืนชีพของวอลคาร์ดและมาล็อกทำสำเร็จนะครับแม้ว่าทูเลนจะสาด skill มากมายใส่เข้าไปแต่มาล็อกใช้ความอึดถึกทนรับ skill ทุกอย่างของทูเลนเอาไว้นะครับจนทำให้พิธีคืนชีพสำเร็จไปได้นะดังนั้นผมก็ยกให้เขาเนี่ยเป็นอันดับที่ 4 ของ hero ที่เก่งที่สุดจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานี่ครับอันดับ3ครับวอลคาร์ดไม่พูดไม่ได้นะสำหรับเจ้าแห่งศาสตร์มืดคนนี้นะวอลคาร์ดเขาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นการขัดแย้งจุดเริ่มต้นของความมืดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอาร์เซนอลนะครับจากอดีตครึ่งเทพที่แสวงหาความอิสระซึ่งเขาเนี่ยมองว่าการสอนของวิหารหรือแสงสว่างเนี่ยไม่ตอบโจทย์เรื่องนั้นนะครับและด้วยความฉลาดหลักแหลมและมีวาทศิลป์เนี่ยก็ทำให้วอลคาร์ดเป็นที่รักของทุกคนในคลาสด้วยนะครับทำให้พอตอนที่เขามาสู่ด้านมืดเนี่ยคนติดตามเข้ามาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นวีร่ามาล็อกหรือแม้แต่เทพีผู้สูงส่งอย่างกาลีก็ติดตามเข้ามาที่อบิสโอ้โห ซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของเขานะครับการที่วอลคาร์ดกับมาล็อกเนี่ยเป็นแบบตัว peak ในอบิสนะครับแต่ว่าจากการต่อสู้เนี่ยถึงมาล็อกจะมีความแข็งแกร่งที่มากกว่าแต่วอลคาร์เนี่ยมีพลังมีความฉลาดและมีอาวุธสุดเจ๋งที่สามารถทำให้มาล็อกเนี่ยสั่นสะท้านถึงจิตวิญญาณทำให้เขาเนี่ยชนะ fight นี้นะครับอันนี้ทำให้ผมรู้ว่าความแข็งแกร่งบางทีอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างนะถ้า synergy ระหว่างความแข็งแกร่งกับความฉลาดบวกกับ connection อย่างวอลคาร์เนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างลงล็อกนับทำให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าแห่งความมืดที่ทุกคนกลัวนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่เขาอยู่อันดับที่ 3 เพราะว่าทุกอย่างก็เกิดขึ้นจากวอลคาร์ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อทำให้วอลคาร์คืนชีพขึ้นมาได้การที่มีคนจงรักภักดียาวนานแบบนี้นะครับจะต้องมีความเก่งจะต้องมีความทุกอย่างจริงๆนะครับเพราะไม่งั้นอบิสเนี่ยวีล่าก็เก่งมาหลอกก็เก่งถูกไหมจริงๆเขาสามารถไปอยู่ของเขาได้แต่เขายังจงรักภักดีต่อเจ้าแห่งศาสตร์มืดคนนี้นะครับและสุดท้าย ด้วยความช่วยเหลือจากอบิสทุกคนทำให้เขาคืนชีพได้สำเร็จ story ต่อไปเนี่ยมันแน่ๆบอกเลยนะครับอันดับที่ 2 ราชินีเอลฟ์เทวนาสนั่นเองครับตำแหน่งนี้ไม่ใช่ได้มาแค่ความสวยของเธอนะครับซึ่งเทวนาสเนี่ยเป็นผู้นำของอาณาจักรอาฟาตาที่ใช้ศรเดียวปลิดชีพวอร์คาร์ในศึกครั้งแรกนะครับแม้ว่าตัวเธอเนี่ยจะโดนพลังความมืดกลืนกินไปบ้างซึ่งเมื่อวอร์คาร์กำลังจะกลับมาครั้งที่2นะครับราชินีอิลูเมียจากวิหารแห่งแสงเนี่ยก็ได้ส่งจดหมายมาถึงราชินีเอลฟ์เทวนาสและทำให้เธอเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอีกครั้งเพื่อต่อสู้แต่ครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถตระเตรียมทหารได้เหมือนครั้งที่แล้วแต่ด้วยความใจสู้ครับมีแค่องครักษ์และอินทรีภูเขาเธอก็มานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ยังมีความสงสัยว่าอาวุธของเทวนาสมันร้ายแรงขนาดไหนใช่ไหมครับจากการคืนชีพของราชานะครับฉากที่เธอเนี่ยต่อสู้กับมาจ้าถึงแม้ว่ามาจ้าจะหลบศรอันนั้นไปได้นะครับซึ่งเป็นศรเดียวกับที่เคยปลิดชีพวอร์คาร์ในครั้งแรกนะครับแต่ด้วยพลังอานุภาพที่มากขนาดนั้นเนี่ยทำให้มาจ้าร่างแปลงเนี่ยถึงขั้นถอยทัพนะเห็นแล้วว่าแบบสู้ไม่ไหวนะต้องยอมจริงๆนะสำหรับราชินีเทวนาสนะครับไม่ใช่แค่มีลูกน้องเยอะนะครับแต่เทวนาสเนี่ยมีอาวุธที่สามารถสังหารความมืดได้นั่นเองนะครับเธอก็เลยอยู่ในอันดับที่ 2และสุดท้ายอันดับที่ 1นั่นก็คืออิลูเมีย ราชินีแห่งเหล่าทวยเทพผู้นำของวิหารแห่งแสงคนปัจจุบันนั่นเองนะทำไมผมถึงจัดให้อิลูเมียอยู่ในอันดับหนึ่งรู้ไหมฮะถึงแม้ว่าอิลูเมียจะไม่ได้ออกมาเลยในการคืนชีพของราชาแต่พระนางอยู่เบื้องหลังการสั่งการวิหารแห่งแสงทั้งหมดซึ่งถ้าใครได้ดูเนื้อเรื่องเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมบางคนอาจจะเกลียดบางคนอาจจะขัดใจว่าทำไมพระนางชี้นิ้วสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวแต่ภายใต้การสั่งอันนั้นฮะภายใต้ trick ที่พระนางวางไว้ทำให้แบบมอทอสถึงขั้นอารมณ์เสียและไม่ไว้ใจเนี่ยทำไมมีคนทำตามอ่ะทำไมวิหารแห่งแสงถึงปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพราะพระนางเป็นราชินีที่มีความเกรียงไกรและมีพลังสุดยอดนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของอิลูเมียเนี่ยจะเห็นว่าถ้าใครเห็นต่างกับแม่นางใช้ ulti ปึ้ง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 โอ้โหชิบหายไว้ปวงกันหมดเลยนะครับซึ่งด้วยอำนาจพลังวิเศษครึ่งเทพด้วย connection ด้วยความเกรียงไกรด้วยลูกน้องเทพทั้งหมดที่ราชินีคนนี้มีนะครับทำให้ผมเนี่ยยกให้เธอเป็น hero ที่เก่งที่สุดตามเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะครับคิดดูถ้ามอทอสไม่มีกองทัพของแสงมาช่วยเนี่ยกองทัพของมอทอสพังไปนานแล้วนะฮะสังเกตใครที่รู้ก่อนว่าวอร์คัสจะคืนชีพมาเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อบิสคนที่รู้ก่อนคือวิหารแห่งแสงอิลูเมียส่งจดหมายมาหาราชินีเทวานัสนะฮะคือ connection มีแน่นอนความเก่งมีแน่นอนบริวารมีแน่นอนคือครบทุกอย่างของการเป็นจักรพรรดิในการครองอาณาจักรนี้อ่ะเธอเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคือบอกเลยว่าถ้าการีน่าปล่อยเนื้อเรื่องต่อไปที่ต่อจากการคืนชีพของราชาหลังจากที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดเนี่ยคืนชีพมาแล้วผมคิดว่าสนุกแน่นอนนะแล้วคราวนี้ผมมั่นใจมากๆเลยว่าราชินีอิลูเมียอาจจะต้องลงมาจัดการด้วยตัวเองบ้างนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องของซีเนียลเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ราชินีอิลูเมียเนี่ยลงมาจัดการอาบิสนะครับแต่ครั้งนั้นเกือบจะโดนอาบิสทำร้ายแต่ซีเนียล warp มาช่วยทันนะฮะต้องคอยดูกันต่อไปนะครับซึ่งอิลูเมียเนี่ยเป็นตัวที่ มี FC เยอะมาก ดูจากยอดวิวของผมทุกอย่าง ดูจากน้องๆที่เชียร์นะครับ คือตัวนี้เนี่ยเป็น character ที่มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเยอะสุดๆ อาจจะด้วยจากนิสัยของนาง อาจจะด้วยความเลิศเลิศเชิดหยิ่งของนาง แต่จริงๆอิลูเมียก็จะมีมุมที่รักเพื่อนเหมือนกันนะ จากเนื้อเรื่องเสริมของมาจ้านะ ไปดูกันได้ และด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนี้นะผมก็เลยยกให้ราชินีอิลูเมียนะผู้นำของวิหารแห่งแสง เป็น hero ที่เก่งที่สุดจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะน้องๆ สนุกกันไหมนะสำหรับ 10 อันดับของ hero ที่เก่งที่สุดจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะครับ อันนี้ย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดก็ขออภัยนะแล้วก็แก้ได้เลยนะครับ มาคุยกันพี่ชอบคุยเห็นไหมพี่ตอบทุกเม้นต์นะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และอยากให้พี่ทำคลิปแบบจัดอันดับอะไร ถ้ามีไอเดียก็พิมพ์มาได้เหมือนกันนะฮะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ